ให้ยืนยันอีกทีหนึ่งว่า นี่จีบปะเนี่ย
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
จีบปะเนี่ยจีบปะเนี่ย
จีบปะเนี่ย ว่าใครจะกล้าจีบ ผมมันก็แค่ หมาวัดคนหนึ่งจะไป ไม่ได้จีบก็หวั่นไหวกันบ้างอะโถน่ารักกันทั้งสี่คนขนาดเนี้ย
งั้นที่พูดว่าน่ารักเนี่ยอยากได้เป็นเพื่อนหรืออยากได้เป็นแฟน
ขอคิดก่อน ขอคิดก่อนอยากได้เป็นเพื่อนครับอยากได้เป็นเพื่อน เออ ใช่ไหมเชลซีผมอยากเป็นเพื่อนคุณเหมือนกันครับ
ให้คิดอีกรอบหนึ่ง อยากได้เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนอีกรอบหนึ่งค่ะอีกรอบหนึ่งคิดดี
โอ้ยคิดสองรอบเดี๋ยวว่าจะ อยากเป็นเพื่อนครับอยากเป็นเพื่อนครับ
ถ้าพี่โฟร์ทอยากเป็นแฟนเอ้ย อยากเป็นเพื่อนกับพวกเรา
นะมีช็อตด้วยมีช็อต
เอ้ ย
มีเคลิ้มมีเคลิ้มทำไมฮะ
ก็อยากจะชวนมาเต้นกับพวกเราสักหนึ่งเพลงหน่อย
โอ้โหพี่เต้นมาทั้งคอนเสิร์ตแล้วจะให้พี่เต้นอีก โอเค ถ้าหนูอยากให้พี่เต้น ถ้าหนูอยากให้พี่เต้นพี่ก็จะเต้นครับเพราะว่าพี่อยากเป็นผมอยากเป็นเพื่อนทุกคนนะครับ
โอเค
ลองดูแล้วกัน
นี่เราแค่คุย หรือว่าอะไร ที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม You on my mind ฉันเริ่มจะคิดว่าเธอคิดเริ่มจะสงสัย What about you What about me มีแต่คำถามที่ so unclear ต้องคอยดูเธอก็ทำเนียนทำให้ฉันต้องงงตลอด แล้วอย่างนี้ต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ What you gonna do Situation
I don't know you tell me สถานะเรายังบังบังบังไม่ชัดเจน Situation
I don't know
What are we
อยากให้มันต้อง complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you Situation
ฉันรู้ว่าเธอชอบทำอะไรไม่ชอบอะไร and you know mine จะขอบันทึกในที่ว่าฉันคิดถึงเธอ all the time
แต่ดูสักคำบอกเราว่าไงรักของเรามันคืออะไร I do not have a clue.
What about you What about me มีแต่
Time is so clear ต้องคอยดูเธอก็ทำงานทำใจฉันว่าวุ่นตลอด แล้วนี่คือต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation
I don't know you tell me สารอะไรมันไม่ชัดเจน situation
I don't know what I mean อยากให้มันต้องคำก็ complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you Situation แล้วทีนี้ต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูก
บอกฉันมาสิ what you gonna do situation
I don't know you tell me
สารอะไรมันไม่ชัดเจน situation
I don't know what I mean อยากให้มันต้อง complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you Situation
เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you
บอกกันมาเดี๋ยวนี้นะ you.